ไอพัด นี่นะ ดูนี่เลยนะ ดูดีๆ ชายรักชายหญิงรักหญิงได้ โอเค ถ้าใครบอกว่าชายรักชายไม่นี่แต่งงานกันไม่ได้หญิงรักหญิงแต่งงานกันไม่ได้ เขาไม่ได้แต่ง เอาจริงถ้าแต่งเรื่องแต่งงาน เอาจริงเขาไม่ได้แต่งในบ้านมึง พวกมึงเว้ย เขาแต่งในบ้านพวกเขา หรือสถานที่เขาจัดเอง ถ้าเจอ ก็ อย่าไปว่าแล้วกัน เพราะหญิงรักหญิงชายรักชาย มันก็ได้นะ ประเภทเดียวกันรักกัน มันก็เหมือนกัน เขารักกันที่หัวใจ